นี่ลอย
เอาคนโก้งได้หรอ
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง เคยเฒ่ากำลังเอารถออกสิไปหับเอา ป้าดำกับลุงเพียงเนาะมาหอดน้องนกเขียนแล้วมาหอดทางแหว่บ้านเฮาแล้ว แต่ว่าก่อนไปนี่เอาเขาไปขายนำพี่น้อง เขาป้าเมาหาสอบเขา SาวPhaeng หาสอบ คนย่อก็มีแต่คน เว้าเพื่อนกับคนสิตายเนาะ
คนสมบูรณ์
อ่ะมีแต่คนสิตายหั่นนะพี่น้อง ผัวกับเมียสิตายแข่งกัน สำย่อเป้าเขาสำนี่ก็ปุ้ย ยากแท้ยากกว่า จนให้ลูกสาวมาย่อนำ
ยก
ถ้าไปเป็นกรรมกรย่อย่อเข่าเมื่อละ สี่หาต้นนี่คือสิบ่ได้ดอก <laughs> หาสอบกันยัง ยากลูกสาว โอ้ไปเทียบไปพวกคนอื่นเนาะเขาไปทำงานแบกเขามือเธอได้โตน แต่ว่าพวกเฮานี่ขี้กระปุกหลายพี่น้องเอ้ย
ล้างนะเบานะ ค่ารถเฮาไปสิ
ขี้กระปุกหลายไปเทียบใส่ผัวหมู SาวPhaeng ก็บ่ได้ไปนำดอกพี่น้องพุ่นละ ถ้าหับ ป้าดำลุงเพียงอยู่เฮือนนี่ล่ะ ให้แต่เคยเฒ่าไป เพราะว่าน้องบุมน้องบาเพิ่นก็สิไปโรงเรียนเนาะ นี่ล่ะสวยหน้าแป้งพันแล้วลูก ฮะ ไปแม่ไปสวยหน้าแป้งพัน แง่งแง่งเพราะว่า จะได้ไปโรงเรียนได้
โอ้ยบอกพิวมา บ่แม่น แล้วหนูหนาไปเป็นเล็กคือกันเด้อ อย่าพึ่งไปเด้อ
โอ้ยคาพิวบ่ซะลูกอ่ะสบายดีป้าลุงบ่ทุกคนด้วยนี่
สบายดีป่าลุงดีป่าลุง
อืมโอ้ยสะพ่อเสียงหยัวหยัวนึกว่าไผ
ไหน
น้องสิงไปไสซะ
ไม่ ไม่ไม่รู้ ไม่เห็น
อืมน้องสิงมาเล่นน้ำมันหลักเมื่อบ่นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
อ่าฮ่าอีหล่ะ คือบ่มาเล่นน้ำหมู่อะนะ
ได้หรือล่ามาแล้ว
บ่
ได้หรือล่าคุณมาแล้ว หน้ายังนั่นน่ะ
ไปจกปากเจ้าของให้ยังน่ะดีเว้ยจังหน่อยหากได้อน่ะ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 จกให้ยังเนาะน่ะ
นวด กินมาม่า
กินก็กินดีๆไผสิไปจกจนสุดลำนิ้ว
กูมีรถหลาย
เลิกโรงเรียนแหละ
แม่เขาไปอยู่
น้องพิวห้องป้อยังล่ะลูก
บ้าน
ปอหนึ่ง
หาก็ขึ้นแม่
เหม็นเด้
มินขึ้นก่อน
ปอหนึ่ง
มินแม่ขึ้นมันบ่ได้ชื่อปสอง
คินเด้สะ
ปหนึ่ง
ปอหนึ่งโอ้มีแต่ปอปอหนึ่ง
น่ะแม่มึงไปแล้วเด้
ใช่แม่
มาเด้
เออ แม่วันนี้ใช่ว่าแม่บ่อยู่ อย่าแล่นน้ำได้แม่ไปเวียกจังหน่อยเราก็มา
บอกไปหับเอามัน
เออไปหับเอาบ้านน่ะนะโอ้ยจังหน่อยเราก็มา
สิยิงกูอยู่อีแม่กันไปอีแม่ว่า
สิยิงปืนใส่อีแม่คันอีแม่มา
ยิงใหญ่บ่ ยิงผัดตายเถอะ ไปเลยเอาใช้กับบ่ตาย
แม่มึงไปแล้วอะซะ โอ้น้องสิงนี่บ่ได้เรื่องน้องสิงนี่หลักเมื่อ เคยเถาก็มาเลย ไปหับอัน
ก็ไก่กุ๊ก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 ก็ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไปหับเอาปลาดำกับลุงเพียงไปตั้งแต่หกโมงเฮ้ยจะไปตั้งแต่หกโมงกว่าจะเก้าโมงจังมาเนาะ
วันทูที่เขาไข่โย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 
ไปขายข้าว
วันทูที่
ไปขายข้าวก็ได้เงินล้านกว่าพี่น้องล้านปลายพอดี
วัน
ไล่เลี่ยกับซอยปลาดำเลย ว่าแล้วเงินขายข้าวสิซอยปลาดำ พอดีแหละเราก็เอาทุนตัวอัน ซอยปลาดำน่ะมาหมุนซื้อเครื่อง เอาเงินให้ปลาดำจะสิบ่มีเงินซื้อเครื่องนำ พอดีขายข้าวแล้วมาแทนทุนซื้อเครื่องบัดนี้ เฮ็ดหยังอันนั้นบ่อนตักปลา มันสิบ่รู้ติเฮ้ย
เดี๋ยวน่าสิเฮ็ด
กระด้งบักลายกระด้งตากปลานะคือบ่เอาตาก มาเฮ็ดให้สอเจ้าของนี่แหละ
แต่ ไอ้กระด้งครึ่งเจ้านะ
อืม
ไอ้กระด้งพัดนะ
บ่แม่นกระด้งตัวหอยอยู่เนาะ
โอ้หอยอันเดียว
กระด้งพัดกะกระด้งกระด้งพัดกะสาม
มันน่านแหง
กระด้งพัดสอง
มันบ่มีหูกระด้งพัดนั่น
กระด้งอันนั้น
นี่กระดากระด้งกันนี่ผู้ปงปงเป็นยังน่านแหง ถ้าไปเจอกระด้งพัดน่ะแห้งเละ
กระด้งตากปลาอันหนึ่งเป็นสามอัน
อ๋อคอยสิเฮ็ดนี่ เห็นบ่ฮู้ปองแป้งตายสบาย อย่า อย่าคัดความสุขนะให้เฮ็ดก่อน ขอร้องเถอะ
มีความสุขบ่
ว่า ได้ตั้งใจเฮ็ดแล้วยังมาหาเว้าแนวนั้นแนวนี้บ่เอาเด้อ
ได้เฮ็ดแล้วมีความสุขบ่
ทางเช้า ตีตุ้งเด่น
เล่นน้ำหมู่กับเราแต่บ่เทียนอันนี้นะ ก็เอ้ยก็ไก่อยู่ เล่าให้หมู่ฟังด้วยค่ะ เสียงดังๆ ก็เอ้ยก็ไก่ เอาเล่าให้น้องดิวให้พิวฟังด้วยค่ะ
ก็ไก่กุ๊ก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  ก็ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊ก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 ก็ไก่กุ๊ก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 ก็ขวดจะไปถูก
เขาปวดพี่ช้ามีจุก
ควายก็โกลุงแพงควายควายก็โกลุงแพง พ่อคนใจดีดีใจพ่อคนใจดี
<laughs>
ดีใจพ่อข้างนี้
เล่นน้ำหมูกับบ่คือหมูอะไรพี่น้องเอ้ยน้องบอสน้องเพียว่านับ one two three four five อย่ายิงสายตากันเด้อค่ะเด้อ อย่ายิงสายตากันเด้อ
สองสามเบเบเบ สองสามเบเบเบ สู้สู้ท้าเธอสู้สู้ท้าเธอ สู้สู้ดีเทน สู้สู้ดีเทน
เล่นน้ำหมูบ่คือหมูได้บ่เล่นเหล่าแต่บ่เทียน
โช คา โน โชกิโชคา
โอ
เช้ใจโชจิโชจิ
ชุมเจ้าได้คือน้องบอสอยู่บ่ อย่าญาติลูกอย่านาคิน พังนี่เราเหล่าบ่เทียน
โชจิโชใจโชจิโชจิโชใจโชจิ โชใจโชจิ พอพาย
พากันเอ้ยพากันเบิ่งหลอกลูกหลอกล้ออยู่บ่ฮู้จัก น้องบอสเกิดน้ำลังนี่เรายังเหล่าได้เห็นบ่
เช้าเช้า
สบายดีพี่น้อง อ้าวทางพี่แต่ว่ากล่องเนาะ
โอ้
สบายดีพี่น้อง
ก็ได้มีมั้ง
นี่สิเมารถไถมาฆ่ากูแล้วไปแก้วไส้
แกเอาใช่อยู่ไหน
อยู่เพื่อน
อืม
ยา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 เจ้าเจ้าจงเจ้าจงเจ้าเจ้าจงเจ้าจง เสื้อสีฟ้าเอาเสื้อเสื้อสีฟ้าตาหันเดินไปเดินมาโมคะ
ทหารเจอไปมาบ่
เอว ป้ามาดูกิน เธอถึงก็เสียเยว
ทอทุ่งพัชเลอิว
เสียเย
เจ้าก็ต้องมี
ว อ้าอ้า
โอ้ยร้านเจ็บเด้อนะ
นี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่ นี่นี่นี่เบิ่งแน่เนี่ยบอสอุ้ยบ่เห็นไหเด้อุ้ยบ่เห็นไหเด้นะ
ห้องบดมเขา
บ่ไหเด้
บัดเอามาบังดูนะเอาคนแข็งๆนะมาทุยหลานนะ
บ่เห็นไหเด้นี่
โนนูวิ่งมาวิ่งมา
งอหนูมิงมามิงมา
บอมาอยู่ในรูเขาทางวิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยวเอารถออกไปเด้อ
ได้
เออเออ
เอาป้ายมาแล้ว
ปัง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 ได้แต่ จอตาพอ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 จอสีให้พอให้พอ จอสีให้พอให้พอจอเสียไว้ยาย กินไป จอเสียไว้ยายว่ายายฮอชิดูดูชายาฮอชิดูดูชายาโยยาโยชายโยชายโยยาโยชายโยชาย
เฮ้ยเบี้ย สิไปปิดหนึ่งพออันนั้นมาอย่าง
อ่ะยายยาย
เอาอ่างยังยายยังยายพลังหน่อยเฮียนเว่าภาษาไทยอีกเลย
ขอดูไว้วันด
เออสวัสีดีอ่ะตบมือซ้ำเซยให้แน่เราอ่านจบแล้วตบมือเร็วๆเออ
ประเทศที่ค่อยนี่
ซ้ำเซยเจ้าของ เอาก็ก็ไก่ข้อไข่ภาษาลาวดู
ขอไข่
กอไก่ข้อไข่หอดจนหอดทอเฮือน
เอ๊ะสาเอ๊ะ
อ่าบ่แม่น
นี่สาเอ๊ะ
กอไก่ขอไข่เออ
มาเขียน มาเขียน
โอ้ย
มีบอลเบล เขียน
บ่เจ็บเลยนี่นี่มาถือปากแม่นี่
มีตัวกับมาดักยิงปลา กูดักน้ำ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  มันยิงปลามันยิงปลา
ป้าแพงสิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดี
ต้องยิง